กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็สาระแทบไม่มี วันนี้ผมจะมาพูดถึงของเล่นนะครับ แต่มันไม่ใช่ของเล่นธรรมดานี่สิปัญหา พวกเราส่วนใหญ่อาจจะเคยเล่นของเล่นเมื่อตอนเป็นเด็กนู่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นรถบังคับ เกมนู่นนี่นั่นครับอืมส่วนตัวผมก็มีเล็กๆน้อยๆ ปืนอัดลมบ้าง รถทามิยาบ้าง ลูกข่างบ้าง แต่ว่าเกมนี่ผมก็ไม่ค่อยจะได้เล่นสักเท่าไหร่ พอโตขึ้นมามีงานทำแล้ว มีกำลังทรัพย์มีเงินก็จัดหนักเลยนะ <laughs> โอเคพอพอมาเข้าเรื่องกันต่อ ท่านผู้ชมคิดว่าเราจะมีงบเท่าไหร่ในการซื้อของเล่น แน่ให้คิดเอาไว้นะครับ โอเค เกริ่นมานานเหลือเกินแล้ว ไปดูกันเลยทั้งนั้นเย่อันดับสิบ กันดั้ม ฟังไม่ผิดครับ ฟิกเกอร์กันดั้มนี่แหละ มันมีความสูงที่ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร แต่ถ้าว่ามันก็หนักถึง หนึ่งจุดสี่ กิโล อืม อันนี้ อืม ฟิกเกอร์กันดั้มหรือว่าดัมเบลวะเนี่ย กันดั้มตัวนี้ก็มีราคาจิบๆนะครับ สิวๆ เพราะว่ามันเพิ่งจะอันดับสิบเอง ราคาของมันนั้นก็คือ สองแสนห้าหมื่น เหรียญ ถ้าเป็นเงินไทยก็ราวๆ แปด ล้านกว่าๆเท่านั้นเอง ทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น เพราะว่าชิ้นส่วนทั้งหมดของมันมี แปดสิบเก้า ชิ้นนั้น ถูกสร้างมาจากแร่แพลตตินัมที่หนักถึง หนึ่งจุดสี่ กิโล แถมตรงตาของตัวหุ่นนั้นก็ประดับไปด้วยเพชร ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัต อืม แพงไหมล่ะ <laughs> ชื่อ อันดับ เก้า เครื่อง Nintendo Wii Supreme โอ้โห เครื่องเกมคอนโซลก็มากับเขาด้วยนะครับ แต่ว่าใครจะสนใจซื้อไปเล่นบ้าง เพราะว่าราคามันก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือว่าประมาณ สิบหก ล้านกว่าบาท อืม แค่เคสเกมคอนโซลเครื่องนี้ก็ทำมาจากทองคำที่หนักถึง สองจุดห้า กิโลกรัม และปุ่มต่างๆก็ทำมาจากเพชรอีกด้วย อืม ผมว่าไม่เล่นแล้วเกม Wii เนี่ยผมกลับไปเล่นเกมคอมเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> อันดับ แปด Diamond Barbie พอพูดถึงพวกของเล่นแล้วก็จะพลาดตุ๊กตาบาร์บี้ไปได้อย่างไร เธอก็ติดโผกับเขาด้วยนะครับ ว่าแต่ใครสนใจตุ๊กตาตัวนี้บ้าง เพราะว่ามันมีราคาถึง ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สิบแปด ล้านกว่าบาท Diamond Barbie ตัวนี้ถูกออกแบบโดยสเตฟานโน แคนทูรี ตุ๊กตาตัวนี้ก็ขายที่งานเฝ้าระวังมะเร็งเต้านมเมื่อปี สองพันสิบ ที่ผ่านมานี่เอง ทำไมมันถึงแพงแบบนี้ ก็เพราะว่าสร้อยที่ตุ๊กตาสวมอยู่นั้น มันทำมาจากเพชรจริงๆ ถึง สาม กะรัต และก็ pink diamond อีก หนึ่ง กะรัต ในจากกระโปรงเกรดพรีเมียมนั่นอีก แหม่ตุ๊กตาตัวเดียว <laughs> อันดับเจ็ด ม้าโยกทองคำ ตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆ ผมก็เห็นไอ้ม้าโยกนี่อยู่ในหนังบ่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในหนังผี แล้วมันก็มักจะโยกเองอยู่เสมอๆ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครอุตริเอาทองคำที่หนักกว่า สามสิบหก กิโลมาทำม้าโยกแบบนี้ ราคาของม้าโยกตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดสองแปด ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทนั่นเอง แหม่ ถ้าหลอมออกมาจะทำสร้อยได้กี่เส้นละนั่น แต่คงไม่มีใครอุตริเอาทองทั้ง สามสิบหก กิโลไปทำสร้อยเพียงเส้นเดียวหรอกนะ <laughs> อันดับหก The Masterpiece Cube Rubik Cube ท่านผู้ชมชอบเล่นรูบิกหรือไม่ ส่วนตัวผมนั้นไม่นะครับ เล่นทีไรมุ่นอุ้ยปุ้ยทุกที <laughs> ถ้าเป็นรูบิกบ้านเราเนี่ยรูบิกธรรมดาราคาคงไม่เกินร้อยนะครับ แต่ถ้าว่ารูบิกอันนี้ราคามันก็มากถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญ หรือว่าประมาณ สี่สิบเก้า ล้านบาท เพราะอะไรเน่ะเหรอ เพราะว่าทุกๆด้านของมันทำมาจากอัญมณีที่มีค่า อย่างเช่นทับทิม และมรกต อันดับห้า สไตล์ ลุยวิสตอน Teddy Bear ขนทองคำ ตาก็ทำมาจาก sapphire และก็เพชร และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นของเล่นที่ราคาแพงหูฉี่ หมีน่ารักตัวนี้ก็มีราคาถึง สองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ หรือว่าประมาณ หกสิบเก้า ล้านบาท แถมเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นั้นก็เป็นของหลุยส์วิตตองอีกด้วย แหม่ ไม่ธรรมดาจริงๆ ใครสนใจซื้อไปก่อนเล่นสักตัวไหมครับ อันดับสี่ ลูกฟุตบอล ชิแมนสกี้ ตอนเราเป็นเด็ก เราเคยซื้อลูกฟุตบอลมาเตะกันจริงๆหรือเปล่า ส่วนตัวผมนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนหรอก ก็เอาเศษกระดาษนี่แหละมาขยำขยำ แล้วก็เอาแล็กซีนมาพันๆก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เอารองเท้ามาตั้งเป็นโก แค่นั้นก็เตะกันสนุกสนาน ลูกบอลชิแมนสกี้นี้ราคา สองจุดห้าเก้า ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาท ลูกบอลลูกนี้ก็ใช้เวลาสร้างไปทั้งหมด สาม เดือน โดยมีเพชร Black Diamond สองพันหกร้อยสี่สิบ เม็ด White Diamond หกพันหกร้อยยี่สิบ เม็ด และเพชรแอฟริกันอีก สามพันห้าร้อย เม็ด แหม่ เป็นยังไงครับ ได้ยินแล้วยังอยากจะเตะมันอยู่หรือเปล่า <laughs> เป็นผมผมไม่กล้าเตะ ใครกล้าเตะก็บ้าแล้วแหม อันดับสาม โมเดล Aventador Lamborghini ถ้าพูดถึงรถ Lamborghini แล้ว ไอ้ตัวจริงๆ รถจริงๆนั้น ราคามันก็แพงลิบลิ่วไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาดูของเล่นล่ะ มันจะมีราคาเท่าไหร่ โมเดลรถคันนี้นะครับ มีราคาถึง สี่จุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทย โดยที่ล้อของโมเดลนั้นก็ทำมาจากแพลตินัม และก็ที่เบาะนั่งก็ประดับประดาไปด้วยเพชร ซึ่งใช้เวลาสร้างโมเดลคันนี้ถึง ห้าร้อย ชั่วโมง อืม ราคาแบบนี้ ถ้าท่านผู้ชมมีเงินเท่านี้ ท่านผู้ชมจะทำยังไงครับ จะไปซื้อลัมโบจริงๆได้สิบคันเลย หรือว่าจะเอาไปซื้อไอ้โมเดลคันนี้คันเดียว ความจริงมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ <laughs> อันดับสอง ตุ๊กตา มาดามอเล็กซานเดอร์ เอลูอิส ท่านผู้ชมคงจะตกใจนะครับ เมื่อเห็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่ราคาทะลุ สิบแปด ล้านบาทไปแล้ว แต่ทว่าตุ๊กตาบาร์บี้ก็ต้องหลบไป เมื่อเจมาดามอเล็กซานเดอร์นะครับ เข้ามาในนี้แล้ว และตุ๊กตาตัวนี้ก็มีราคาถึง ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ตุ๊กตาตัวนี้มีเพชรประดับตามตัวถึง เก้า กะรัต และเป็นตุ๊กตา handmade สร้างโดยดีไซเนอร์ชื่อมาดามอเล็กซานเดอร์นั่นเอง อืม ก็เป็นที่มาของชื่อตุ๊กตานะครับ อันดับหนึ่ง ลูเซลเลอร์ และเราก็มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้ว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 นะครับ ถ้าคิดว่าของเล่นราคา ห้า ล้านดอลลาร์นั้นมันแพงไป ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเรามีของเล่นที่มีราคาถึง หกจุดสองห้า ล้านเหรียญ หรือว่าประมาณ สองร้อย ล้านบาท โอ้ my god เงินล้านหนึ่งผมยังไม่เคยจับเลยนะครับ แต่นี่ของเล่นราคา สองร้อย ล้าน ลูเซลเลอร์ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือผู้ฝึกนก หุ่นตัวนี้สูง สี่ ฟุต และก็ใช้เวลาการสร้างนานถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมง มันมีชิ้นส่วนของฟันเฟืองเหล็กอยู่ สองพันสามร้อยสี่สิบ ชิ้น และมันก็สามารถทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ โดยระบบฟันเฟืองและก็เกียร์ อืม มันไม่ต้องการที่จะใช้แบตเตอรี่หรือว่าใช้มอเตอร์ทั้งนั้นนะครับ มันไม่จำเป็น ลูเซลเลอร์ยังสวมเสื้อผ้าที่ทำมาจากทองอีกด้วย แต่เอาจริงๆนะครับ ผมกลัวไอ้หุ่นตัวนี้นะ <laughs> กลางค่ำกลางคืนมันทะลึ่งขยับได้เองขึ้นมาจะทำยังไง แม่ ก็จบไปแล้วนะครับ แม่แต่ละอันนี่ อื้อหือ ราคามหาหินมหาโหดทั้งนั้นเลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.